วันนี้จะชวนคุณผู้ชมคุยกันเรื่องตึกสตง.นะคะ เพราะจนถึงตอนนี้ผ่านมาเกือบ1 เดือนแล้วค่ะ กับเหตุการณ์ตึกสตง.ถล่มจนถึงวันนี้ทีมกู้ภัยยังคงทำงานค้นหาต่อเนื่อง เพื่อจะตามหาผู้สูญหายใต้ซากตึกนะคะ เราอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยค่ะ วันนี้ ทีมงานอัปเดตตัวเลขล่าสุดสำหรับผู้ที่ประสบเหตุตึกสตง.ถล่มนะคะ มีจำนวนผู้ประสบเหตุ 103 ราย เสียชีวิต 60 ราย บาดเจ็บ 9 ราย อยู่ระหว่างการค้นหาและติดตามอีก 34 รายค่ะ ส่วนการรื้อถอนซากตึกมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า70%หลายฝ่ายเชื่อว่าภายในสิ้นเดือนนี้จะสามารถเข้าถึงบริเวณชั้นหนึ่งของตัวอาคารได้ ส่วนข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระบุว่าจนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตได้แล้วจำนวน 45 รายนะคะ ในตัวเลข 45 ประกอบไปด้วยแรงงานไทย 33 ราย แรงงานข้ามชาติอีก 12 ราย ซึ่งประกอบไปด้วยพม่า 11 ราย กัมพูชาอีก 1 นี่เป็นข้อมูลศูนย์ปฏิบัติการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเมื่อวันที่ 23 เมษายนค่ะ ถือว่าเป็นตัวเลขล่าสุดนะคะ ในโศกนาฏกรรมที่สร้างความสูญเสียครั้งนี้ เรายังคงต้องติดตามอีกหลายเรื่องค่ะ มีหลายฝ่ายตั้งคำถามถึงการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทั้งครอบครัวผู้เสียชีวิตและคนที่รอดชีวิตด้วยนะคะ โดยเฉพาะในฝั่งแรงงานและนายจ้างค่ะแม้จะมีหลายหน่วยงานทั้งรัฐทั้งเอกชน ทั้งภาคประชาสังคม ออกมาประกาศความช่วยเหลือประกาศตัวเลข แต่การเยียวยายังครอบคลุมไปไม่ถึงกลุ่มแรงงานและนายจ้างนะคะ บางส่วนตอนนี้ไร้งานและขาดรายได้ไปพร้อมกันค่ะ ล่าสุดมีการปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะ เป็นข้อมูลเมื่อวันพุธที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ทางมูลนิธิเพื่อสิทธิแรงงานนำแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ตึกสตง.ถล่มเนี่ยค่ะ ซึ่งตอนนี้แรงงานกลุ่มนี้กลับไปอยู่ที่แคมป์งานในย่านห้วยขวางประมาณสัก 4 คน เข้าไปพบเจ้าหน้าที่ประกันสังคมที่เต็นท์ประสานงาน ตัวเต็นท์ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยค่ะ ภาพนี้นะคะ ตัวเต็นท์อยู่บริเวณหน้างานจุดที่มีการรื้อถอนตึกสตง.แรงงานเข้าไปสอบถามถึงแนวทางในการชดเชยเยียวยาจากการบาดเจ็บจากการขาดงานในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งตอนนี้แรงงานหลายคนสะท้อนว่ากลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกังวลแล้วอยากจะเปลี่ยนงานไม่อยากทำงานก่อสร้างในตึกสูง อยากไปทำงานประเภทอื่น ก็ไปสอบถามสิทธิ์ต่างๆ จากประกันสังคม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเจอว่าแม้พวกเขาจะเป็นแรงงาน MOU ที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายในการเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะคะ แต่ว่ากลุ่มแรงงานดังกล่าวกลับไม่มีประกันสังคมค่ะคำตอบที่ได้รับคือจะมีการติดต่อนายจ้างให้นำแรงงานทั้งหมดเข้าสู่ระบบ ซึ่งหมายความว่าแรงงานกลุ่มนี้ยังต้องรอระยะเวลาประสานงานต่อไปอีกนะคะ เรามีข้อมูลจากแรงงานบอกว่านายจ้างที่เป็นผู้รับเหมาในกรณีนี้ค่ะมีแรงงานในความดูแลกว่า 900 คนเลยนะคะแต่จากการเช็คข้อมูลของเจ้าหน้าที่ประกันสังคมตัวเลข 900 คนไม่ได้อยู่ในประกันสังคมทั้งหมดค่ะมีคนเข้าระบบเพียง 59 คนเท่านั้น นี่คือหนึ่งในปัญหาที่มันผุดออกมาจากกรณีตึกสตง.ถล่มปัญหาสะท้อนถึงระบบการจ้างงานในธุรกิจในกิจการก่อสร้างเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะท่ามกลางปัญหาคอร์รัปชันในระบบราชการที่เราปรากฏชัดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะและแน่นอนมีคนไทยมีคนต่างชาติมีแรงงานมีนายจ้างได้รับผลกระทบและความสูญเสียจำนวนมากค่ะ